สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแอดมินก็ลุ้นนะครับใจใจไม่ค่อยดีสำหรับการเห็นโพสต์นี้ของซ้อแอนแล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้วยโดยซ้อแอนโพสต์บอกว่าถ้าหนูไม่จริงใจ และหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆหนูคงยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะ เพราะชีวิตมันก็คือชีวิตอาคาหนูมีเวลาโสดแค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำหนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่เพราะหนูรักเขาแต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนูหนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆเห็นซ้อแอนโพสต์แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยโอ้โหบอกเลยว่า อย่างแอดมินเนี่ยเป็นแฟนคลับก็ว้าวุ่นเลยบอกเลยว่าจิตใจนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนไม่รู้ว่าจะถามใครดีหรือแบบไหนก็ต้องรอเรื่องราวนะครับที่มันคลี่คลายหรือว่ามีใครออกมาพูด นะครับก็ลุ้นกันลุ้นกันแต่ในความรู้สึกของแอดมินก็ยอมรับว่าชีวิตคู่เนี่ยมันย่อมมี การกระทบกระทั่งหรือย่อมจะมีการคิดน้อยคิดใหญ่เป็นเรื่องธรรมดา อย่างแอดมินก็มีครอบครัวแล้วก็เหมือนกันบางครั้งก็มีน้อยเหมือนกันเพราะว่าเหนื่อยจากการทำงานบางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับมันมีเรื่องอื่นเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตให้คิดแล้วมันก็ทำให้มันวุ่นวายไปหมด บางครั้งมันก็ทำให้คิดนู่นคิดนี่แต่อย่างไรก็ตามแอดมิน พร้อมที่จะเป็น กำลังใจให้กับซ้อแอน แล้วก็บอสบอยในเรื่องราวต่างๆแอดมินเชื่อว่าทุกอย่างย่อมมีทางออกความรักนะครับความรักเนี่ยมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ดังนั้นมันอยู่ที่จูนให้มันตรงกันให้มันออยู่ในจุดศูนย์กลางให้มันสมดุลที่สุด ในการใช้ชีวิตร่วมกันส่วนบอสบอยนะครับก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกัน หลังจากที่ซ้อแอนโพสต์นะครับถัดมาความเคลื่อนไหวจากบอสบอยก็ได้เห็นโพสต์จากบอสบอยเหมือนกันบอกว่าจังแมนได้เห็นใจคนคักซะ ซึ้ง แอดมินก็ไม่รู้ว่าจะ ทำแบบไหนอย่างไรก็ได้แต่ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆก็หลายคนในวงการหมอลำก็ต่างไปให้กำลังใจทั้งซ้อแอนให้กำลังใจทั้งบอสบอย แต่ในส่วนตัวของแอดมินยังเชื่อว่าความรักของทั้งคู่ ยังคงที่จะเดินต่อไม่น่าจะมีปัญหานะครับบางครั้งเหนื่อยจากการทำงานบางครั้งเหนื่อยจากเรื่องราวต่างๆก็เกิดความนอยเกิดความ คิดมากนะครับ ดังนั้นก็ต้องอยู่ด้วยกันให้มันได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้มันก็ต้องปรับจูนแอดมินเชื่อว่า ความรักยังไงคนที่เป็นเนื้อคู่กันแล้วยังไงยังไงก็ไม่พลัดพรากจากกันอย่างแน่นอนจากการที่เราดูมานะครับจากการที่ติดตามมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรกนะครับถ้าคนเป็นแฟนคลับจริงๆในเรื่องของการนอยกันในเรื่องของการกระทบกระทั่งงอนกันเนี่ยก็มีเป็นประจำอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะบอสบอยกับซอแอนมีเยอะนะครับทุกคู่มันมีอยู่แล้วแต่สุดท้ายความรัก มันก็จะเยียวยาทุกๆอย่างแล้วก็เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเป็นกำลังใจให้กับบอสบอยแล้วก็ซอแอนเหมือนกับทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ไปคอมเมนต์ในส่วนของบอสบอยแล้วก็ซอแอนทุกคนต่างห่วงใยทั้งคู่ขอให้ ผ่านเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ